แต่ก่อนเราก็เคยเล่นกีตาร์เนาะก็ได้มาในร้านขายกีตาร์อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราชอบอยู่แล้ว อยากจะเข้าในวงการกีตาร์คืนอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรบินสันดอนหัวฬ่อนะครับ จากเมื่อกี้ที่เรามาจากแปดริ้วหรือว่าฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในโรบินสันดอนหัวฬ่อเนี่ยนะครับ มีร้านขายเครื่องดนตรีอะไรบ้างนะเขาบอกได้เลยว่าที่โรบินสันดอนหัวฬ่อเนี่ยมีร้านขายเครื่องดนตรีแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูในห้างแล้วกัน
ครับผมสวัสดีครับผมเอ็มสอนครเสรนครับผม
เป็นอะไรกับที่ร้านนี้ครับ
เป็นพนักงานครับผมประจำอยู่นี่เลยครับผม
อ่ะทีนี้ถามหน่อยพี่เอมเล่นเครื่องดนตรีอะไร
ก็ปกติจะเล่นกีตาร์ก็เล่นทั้งโปร่งทั้งไฟฟ้าครับผมปัจจุบันไม่ได้เป็นแล้วครับ
แล้วแต่ก่อน
แต่ก่อนเคยมีวงครับผมวงของโรงเรียนก็คือแบบว่าเรียนจบก็แยกย้ายกันทำงานก็วงก็เลยปิดทำงานอย่างเดียวครับโฟกัสงานอย่างเดียวครับ ได้ประมาณสองปีเข้าสามนะครับรู้สึกดีครับก็คือแต่ก่อนเราก็เคยเล่นกีตาร์เนาะก็ได้มาในร้านขายกีตาร์อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราชอบอยู่แล้วอยากจะเข้าในวงการกีตาร์คืนอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับ
อ่าโอเค
<laughs> การบริการลูกค้า
การบริการ
ใช่ทางเราบริการดีมากก็คือแบบลูกค้าไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรถามพนักงานเราได้ทุกอย่าง
ถ้าไหนเราไม่รู้เราจะตอบคำว่า
เดี๋ยวผม test ให้
อ่าเดี๋ยว ข้อมูลให้
<laughs> หาข้อมูลให้ครับผมอะไรประมาณนี้ครับผม
อ่า
หลักๆเอาแบบพวกเครื่องใช้ของกีตาร์นะครับอย่างอย่างเช่น tuner อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็น้ำยาเช็ดสายเช็ด body แล้วก็กีตาร์ก็คือมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับผมเช่นมีเริ่มตั้งแต่พันห้าร้อยเก้าสิบจนถึงหลักสองหมื่นสามหมื่นนิดๆครับผมครับผม
ครับ แปลว่าตั้งแต่ตัวละพันห้าร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับผม
ไปจนถึงสองหมื่น
สองหมื่น
ก็จัดได้
จัดได้ครับผม
มีหลายยี่ห้อ
หลายยี่ห้อครับผมอันนี้ลองได้ทุกตัวครับ ก็คือการ set up กีตาร์การเปลี่ยนสายให้ลูกค้าก็การดูแลแบบ service เวลาหลังการขายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่ามีค่าบริการอะไรบ้าง
ค่าบริการก็คือการเปลี่ยนสายการเปลี่ยนสายอย่างนี้เลยครับผมตามนี้นะครับตามนี้ได้เลยนะครับ <laughs> ครับผม
ไอ้ผมเล่าให้นะไงก็จะมีค่าเปลี่ยนสายกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับหนึ่งร้อยบาทอันนี้นะครับมีเปลี่ยนสายกีตาร์คลาสสิกนะหนึ่งร้อยห้าสิบก็คือสายเบ็ดเนาะ
ครับผม อ่า ใช่ครับผม
มีค่าเปลี่ยนสายอูคูเลเล่ครับมีค่าทำความสะอาดครับมีค่าบริการเปลี่ยนลูกบิดนะครับเป็นชุดเนาะอันนี้ชุดละร้อยห้าสิบครับการบริการอื่นๆนะใครที่สนใจจะมาทำตรงนี้ก็มาได้เลย
ได้ ครับผม มาได้เลยครับผมพบกับเอ็มโซนครสุรินทร์ได้เลย
ครับ ชอบมากเลยเรียกว่า
อ่า <laughs> ครับผมก็ร้านอยู่ โรบินสันดอนหัวฬ่อครับอยู่ชั้นสองอยู่ติดกับโรงหนังครับผมเดินเข้ามาตรงประตู เอ็ม เค แล้วขึ้นชั้นสองเลี้ยวซ้ายมาเจอเลยครับ ก็อยากจะฝากลูกค้าทุกท่านครับที่ชมคลิปนี้ ถ้าอยากจะได้ของดีๆ แบรนด์ดีๆ แวะมาที่ร้าน McClass Music ได้เลยครับผม แล้วก็พบกับผม เอ็ม สอนครเสรนได้เลยครับ
และแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่ร้าน McClass Music นะครับสาขาโรบินสันดอนหัวฬ่อนะครับก็ถือว่าเป็นร้านขายเครื่องดนตรีเนาะแล้วก็เป็นร้านขายกีตาร์ที่ดีลำดับต้นๆเลยนะในพื้นที่แถวๆนี้นะครับใครที่เป็นนักดนตรีนะครับแล้วก็ตะกี้ใครดูคลิปมาแล้วเนี่ยก็อยากเจอพี่เอ็มใช่ไหมมาได้ที่ร้านนี้มีทั้งกีตาร์มีทั้งกลองนะครับรวมไปถึงประสบการณ์ในการ เล่นกีตาร์มาเป็นระยะเวลานานนะครับใครที่อยากมาเจอกับพี่เอ็มหรือว่าอยากได้อุปกรณ์ดนตรีดีๆนะครับก็เรียนเชิญได้เลยใครที่อยู่แถวดอนหัวฬ่อมาต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับก็คือโรบินสันดอนหัวฬ่อกับร้าน McClass ครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปจะไปถ่ายที่ไหนร้านอะไรอยากแนะนำที่ไหนก็บอกเรามาได้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ